ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ ก็ ข้างหลังผมนี่ก็จะเป็นลานบ้าน วันนี้วันที่ 10 มิถุนาก็จะเป็นวันเริ่มงาน วันนี้ก็เดี๋ยวเขาจะเริ่มตอกเสาเข็ม ก่อนนะครับ ก็มันเป็น กระต๊อบบ่อกุ้งเก่า เป็นลาน ก็ปกติผมก็จะอยู่หลังเนี้ยครับ ก็เป็นหลังที่อาศัยนอนแล้วก็ทำงาน เลี้ยงกุ้งอยู่ ก็จะปกติก็จะอยู่หลัง เนี้ยครับ เก็บเครื่องไม้เครื่องมือ เก็บอาหารกุ้ง อุปกรณ์ที่ต้องใช้กับบ่อกุ้ง แล้วก็จะมีที่นอน ส่วนด้านหลังนู่นที่เห็นรถตักอยู่ไกลๆ อันนั้นก็เป็นลานบ้าน ก็เท่ากับวันนี้วันที่ 10 ก็เป็นวันเริ่มงานวันแรก ก็น่าจะอีกหลายเดือนเหมือนกันนะครับกว่าจะเสร็จ ก็เดี๋ยวค่อยๆดูไปว่าจะเป็นยังไงครับ ครับ ก็ประมาณนี้พื้นที่ ก็จากบ่อกุ้ง ขึ้นมาก็จะติดๆกับหน้าบ้าน อันนี้รถตักที่จะมาตอกเสาเข็ม ส่วนนี้ก็จะเป็นเสาเข็มที่ช่างเขาเตรียมไว้ แล้วช่างเขามาตีผัง เดี๋ยวผมจะมุมกว้างมันก็จะประมาณนี้ครับ อันนี้จะเป็นลาน ซึ่งเป็นลาน กระต๊อบบ่อกุ้งเก่า ช่างเขาตีผังแล้วก็ ตอกหมุดเอาไว้เรียบร้อยแล้วว่าจะลงเสาเข็มตรงไหน ก็ประมาณนี้ครับ ที่เขาช่างเขาปัก เชือกแดงๆเอาไว้ ก็นี่ อันนี้ก็จะเป็นเสาเข็มที่จะต้องตอก ก็กำหนดการขึ้น เสาเอกก็จะเป็นวันที่ 14 มิถุนาครับ ก็ลาน ก็นี่ครับก็จะมาถึงประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นเสาเข็มหลังบ้าน หลังบ้านก็จะยาวไปท่านี้ ด้านนี้จะเป็นด้านหลังบ้าน ส่วนด้านนี้จะเป็นหน้าบ้านหันหน้าทางด้านนี้ครับ บ้านจะหันลงทางบ่อ หน้าบ้านจะหันประมาณนี้ ส่วนทางขึ้นลงก็จะเป็นด้านนี้ครับ เท่ากับเป็นข้างบ้าน แล้วก็สามารถขึ้นลงได้ทางนี้อีกหนึ่งทาง รถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ขึ้นได้ แล้วก็ด้านนี้จะเป็นทางขึ้นลงได้อีกทางหนึ่ง ก็จะเป็นทางหลักที่ใช้อยู่เวลาเข้ามา ที่บ่อ ก็ จะประมาณนี้ครับ ช่วงข้างบ้าน ก็จะเป็นประมาณนี้เลย ถังก็ดูเหมือนใหญ่เหมือนกันครับ แต่บ้านหลังไม่ใหญ่ครับ ไม่ถึง100ตารางเมตร ก็เดี๋ยวต้องคอยดูครับว่าวันนี้ตอกเสาเข็มแล้วเป็นยังไงบ้าง วันแรกก็ ตอกเสาเข็ม เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวทีนี้เขาก็จะมา ขุดหล่อตอหม้อทำฟุตติ้ง ก็1วันผ่านไป ก็ตอกเข็มเรียบร้อยแล้วค่อยทำไปทีละขั้นตอนครับ กำหนดเสร็จ เขาใช้เวลาต้อง7เดือน แต่ถ้าเกิดเขาทำ เรื่อยๆ ก็น่าจะเสร็จเร็วครับ อยู่ในสัก5หรือ6เดือนก็น่าจะเสร็จ เดี๋ยวค่อยๆดูไปครับ ตอกเสาเข็มไปก็จะมีเข็มต้นเนี้ยที่ตอกไม่ลง แล้วก็ จะมีอีก1ต้น ก็จะเป็นต้นนี้ 2ต้นที่ตอกไม่ลงก็จะตัดหัวทิ้ง ส่วนหลุมอื่นก็ปกติ ก็ขุดหลุมเตรียมหล่อ เสาเข็ม ก็จะขุดไป เกือบหมดแล้วครับ เหลืออยู่แค่ประมาณ5หลุม 5หลุมก็ จะหล่อเสาเข็มหมดเรียบร้อย ส่วน หลุมนี้ก็จะเป็นถังบำบัด ก็ขุดไว้หลุมใหญ่แล้วก็ ตีเข็มไว้ก้นหลุมเรียบร้อย แล้วก็ทรายหินทรายพร้อม เดี๋ยววันนี้ก็น่าจะ เอา เหล็กที่จะ หล่อเสากับหล่อคาน มาลงแล้วล่ะครับ วันนี้
ตรงนี้เลย ตรงนี้เลย นั่งนะ